ในโลกของพวกเรานั้นมีเชื้อไวรัสอยู่มากมาย ไม่ว่าจะเป็น อีโบลา HIV โรคฝีดาษ ไข้เลือดออก ไข้หวัดใหญ่สเปน โรคท้องร่วง และเมื่อปี 2019 ที่ผ่านมา ได้มีการค้นพบไวรัสตัวใหม่ นั่นก็คือ โควิด โควิด คือโรคติดต่อซึ่งเกิดจากไวรัสโคโรนาชนิดหนึ่ง โควิดสามารถแพร่กระจายจากคนสู่คนผ่านทางละอองของจมูกหรือปากของผู้ป่วยได้ และโควิดยังได้มีการแพร่ระบาดไปทั่วทุกมุมโลก และเราจะมีวิธีการป้องกันอย่างไรน่ะหรอ ง่ายๆเพียงแค่ 1. ก่อนออกจากบ้านทุกครั้งให้สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า 2. ล้างมือหรือเช็ดด้วยแอลกอฮอล์ทุกครั้งหลังจับสิ่งของ 3. ควรหลีกเลี่ยงการนำมือมาสัมผัสกับใบหน้า ปาก ตา หรือจมูก เพราะอาจจะทำให้เชื้อไวรัสโควิดเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายค่ะ 4. ควรหลีกเลี่ยงการอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่ม และเว้นระยะห่างจากผู้อื่นอย่างน้อย 1-2 เมตรนะคะ ถึงแม้ว่าขณะนี้ประเทศไทยของเราจะมีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิดเป็นอันดับต้นๆของโลกก็ตาม ถึงกระนั้นพวกเราทุกคนก็ไม่ควรประมาท ลดการป้องกันลง เพราะอาจจะทำให้เกิดการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิดขึ้นมาอีกครั้งก็ได้นะคะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถป้องกันเชื้อไวรัสโควิดได้แล้ว และทุกคนอย่าลืมดูแลตัวเองจากเชื้อไวรัสโควิดกันด้วยนะคะ